เอาเหนียว เฮ้ย แม่ เอา เอาไปบอกแม่นะ แล้วมันขึ้นไปได้ยังไงน่ะ ลงมา เหนียว ขึ้นไปยังไงวะบักคาเนี่ยเหนียว เหนียว เอา แม่ มันปีนไปทางไหนปุ๊บน่ะ
สวยล่ะ
นี่ไง
อีบ่แม่
นี่ไงลงมาเลยเร็วๆมา
แม่มันคือได้อีหลี
แม่งก็ว่าเป็นเสียงอย่างที่แรก
ควบควบควบอยู่
อย่าโดนนะไปทางเอาด้วยพี่ตุ๊กติ๊ก ห้ามไปนะ มันไม่กล้าโดดหรอก
มานี่มามานี่มามานี่มาลูกมานี่มา
หามัน หามันเนี่ย
มันจะตกได้แล้วนะ มานี่มาฝั่งนี้เร็ว
ลงมาลงมาลงมา
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เหยียบราคาบ้านกูมาวางไปเหยียบราคาบ้านข้าเจ้าแม่นี่แม่
เดี๋ยวมานี่มา
มันเป็นขึ้นทางไหนวะ
มานี่มานี่เขาเหนียวเขาเหนียวเอามันแล่นไปพูดแล้วแม่
ว้าย
พูดนะมันแล่นไปพูดแล้วแล่นไปพูดแล้ว
คือขาหักนี่น่ะ
มันแล่นไปพูดแล้ว มันสีโลกน่ะ
โอ้มันสิบ่เหยียบแก้วซะบ่
มันจะเหยียบแก้วมึงมึงไปเอาทักคุณไปเอา
โอ้โอ้สิเหยียบแก้ว
เอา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  กินอะไรเข้าไปด้วย
โอ้ยแก้วจะให้หัวบัดนี้แหละเฮียนมีแต้มห้างแล้วบัด
มันฉีดลงมันลงมาได้นะ
หาเฮียน
เก่งเก่งไปเจ้าเอาขึ้นนะ นิดเดียวเร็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 ว
เร็ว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 
เอ้ย อุ้มเอาอุ้มเอาอุ้มเอา
โอ้ย
บ่ท่านไปแล้ว
แม่มันเนี่ย
ไปเอ้ย
ก็ได้ว่าไปแกมันเนี่ยกันไหนเอาตายแล้วไปได้ไปไม่ไปไกลไปไกลกว่าเก่าแล้วบัดนี้
มันขึ้นได้ยังไงวะ
เอายี่แต้มมาอยู่บ่ แม่มันเนี่ย
นี่แต้มกับอยู่ เอา เอา
แข็งเลย
ตึงตึงตั้งตึงตั้งมันเนี่ยเปิดได้ไหมแม่
แล้วมันสิอยู่ ว่าไหนไม่ยี่นั่งเอิ้นอยู่พุ่นอ่ะ
แม่ เนี่ยนางเอิญ
ไม่ยี่นั่ง ไม่ยี่นั่ง หมาข่อยลงคุณมาน่ะ โอ้มันสิโดด
เอ้ย บาสบักหมาซุปเปอร์แมนเลย ใช่ครับ
เป็นจะได้เนี่ย
เปิดทางไหน
หาหมองลงมาได้แล้ว หาหมอง ลงมาลงมาลงมา
พูดอย่าบ้านเราไปทางหน้าบ้านเราแม่
ใส่
ไปกระทั่งคนแล้ว
เอา
มันสิโดดว่างหันแล้ว
มานี่บอกว่าหันน่ะ
มันสิโดดแล้วมาหามันโดดแล้ว
วันนี้นั่งเริ่มกลัวไปทางพุ่นละ
มันสิโดดแล้ว
ไปแล้วพูดอีกแล้วทางพุ่นละสวนหลังหลัง
เออ
ได้ไป
มันคือไปแบบหลังคาสูงลงรักเลยแถวนี้ล่ะ
โอ้ยเมื่อยน้ำหมา โอ้ย
เรียนหนังสืออย่างดี
แห้งแห้งแห้งไปหาหมอมาแห้งหนักกว่าเก่า
เหนียวเหนียว เหนียว แมงปีนสามลังเหรอมึงอ่ะ เหนียวมานี่มา
กระโดดนะลูก
มานี่มามาหาพ่อมา มานี่มา เสียมึงขับเอาดู
มึงให้ต้องให้ไล่มันไปทางพูน ไปไปทางพูน
ป้าถือว่าเป็นหรอกใช่ไปอีกแล้วไปอีกแล้วคุณอ่ะ
บ้า ไอ้มาเก่งไรอ่ะมันน่ะเมื่อยละ มันมาโดดดอก
มันโดดดอกมากล้าโดด
โอ้ยอย่าโดดนะอย่าเดี๋ยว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 
มันมากล้าโดดดอก
เพ่งไหนวะ
คืนนี้นะเก่ง
แม่งเอ้ย ปีนยังไงละบ้านมาเนี่ย
ไปทางพุ่นแล้วบ้านนี่
ไปพูดแล้ว เฮ้ย
ไปไหนไปจังไหนมาเนี่ย
ไปทางไหนแม่งอ่ะมัน
ขึ้นไปทางไหนแม่
เอาบันได เอาบันไดแม่ปีนขึ้นไหม เอาบันได เดี๋ยวบันไดก็ป้าเขาไหม
ยางบอกแม่บอก
มาปีนบ้านครับ
เอาบันไดมานี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไปแล้ว
มามาโดดลงมา
มันมาโดดดอก
แล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวดับแป๊บนึงพาบันไดกัน
มานี่มานี่มานี่
มันขึ้นไปได้จังไดน่ะ
หล่อมันมันจะแล่นเบิดมือมันนี่ขันบ่บันไดมากนะ
เพราะว่าแม่งเล่นหมา มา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 
เคลียร์มันเห็นมันไหลลงมานี่นะ
จับเอิญนี่มาดิ
แล้วมันขึ้นไปยังไงเอา
แม่งบ้านยายเตียว
แมงมันยางวนเงี้ยได้แต้มอยู่
ยังกับบ้านยายเตียว
เดี๋ยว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  ได้ไปไหนแล้ว
ไปทางพุ่นแล้ว
มามันออกมาทางอีกแล้ว
บาบาบาไม่ไม่ไม่ผิดไปเอามาทางคุณ
เอาทางไหน
หล่อมันขึ้นทางคุณ
มันไปจังเลย
นี่นะป้ามามาหมุนนี่
ฮะ เอามันไปไปอุดรได้ปะเด็
เอามาเอาใจมาขึ้นนี่มองตั้มๆนี่หมุนคอยยางสังกะสีคนนี้แม่แบ่งหู้นี่แม่ นี่แม่หมุนขึ้นหู้นี่แม่ เอาขึ้นไปป้าสิจับ
โอ้ยต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงนั่นหมดเลยนะ
จับดี
ไป ไปแฮงอ่อน
มันอยู่ทางคุณหรือเปล่า
เออนั่นละมนพลังละคอยยางเลยน้ำสัง